แล้วก็แน่นอนนะฮะวันนี้เราไม่คุยกัน
ม ค่ะ
เรื่องแค่นี้แน่นอน
ใช่เพราะครั้งที่แล้วเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ใช่ครับ
อืม
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ เวลาคุณอาเนี่ย คือ มีความรู้มากมาย นะครับเรียกว่า
อ่า
เอาอันนู้นเอาอันนี้มาผสมกัน อย่างแรกเลยฮะ
ครับ
นี่ครับ น้องวิครับ
อะไร อ่ะพี่นัท
อันนี้เรียกว่าอะไรครับคุณอาครับ
อันนี้เราเรียกว่า burdock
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 เอ๊ะ
ภาษาไทยไม่มีชื่อ
ไม่คุ้นเลยค่ะคุณอา
ครับ ในญี่ปุ่น
อ่าอ่าใน
ในเกาหลี
อ่าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะในญี่ปุ่นในเกาหลีเนี่ย
มันเหมือน รากอะไรสักอย่าง
ฮะเขาเรียกราก burdock
อ๋อ
นะฮะ
ราก burdock
มันเป็นรากใช่ไหมคะ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกโกโบ
อืม
อืม
นี่รากมันลงมาใน
คือมันลึกอย่างนี้เลยฮะ
นี่
ครับใช่ เวลาปลูกนี่คุณคิดดูลึกขนาด
อ่า
โอ้โห
นี่เฉพาะรากอยู่ในดิน
อ่า
คุณอาคะคุณ
นี่นี่นี่แท่งเล็กนะมีแท่งใหญ่กันนี่อีก
คุณอาใช้ เฉพาะรากเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนใบไม่ได้ทานเหมือนกับเราเหมือนกับเราทานใช้เท้า
ครับ อืม
อ๋อเหมือนหัวไชเท้า
ราก burdock เมืองไทย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเพียบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
information นะ
อ่า
แต่นี่ปลูกในเมืองไทย
ในผลในเมืองไทย
ปลูกในเมืองไทยเป็นออร์แกนิก
เป็นออร์แกนิกด้วย
อ๋อ
ปลูกที่เชียงใหม่
ครับ
ค่ะ
แล้ว burdock นะฮะ มีประโยชน์ยังไงครับคุณอา ประโยชน์ของมันอ่า
burdock
อ่า
มีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
ที่เราใช้จาก burdock
ครับ
ตัวที่หนึ่งก็
อืม
คือ ตัวเขาเองนี่มีสารอินูลิน
อินูลิน
อินูลิน
มีสารอินูลิน
ครับ
อยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะฮะ
เยอะนะ
คือคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
อืม
เขาต้องฉีดอินซูลิน
ค่ะ
เข้าไปในร่างกายเนื่องจากร่าง
อินซูลินกับอินูลินนี่
กาย
ไม่เหมือนกันนะ
คนละอย่างกัน
มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่า มีฟังก์ชันเหมือนกัน
อืม
ยังไงฮะ
เป็นมันเป็นน้ำตาลอย่างนึง
อืม
อืม
ที่ เกิดในรากของ burdock นี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่ละลายน้ำตาลได้
ค่ะ
อ่าอ่า
ในการใช้ อินซูลินเข้าไป
ค่ะ
เพื่อไป
อืม
ทำลาย
อ่า
ครับ
ถ้าเรากินอินูลินเข้าไปมันจะไปทดแทน
อืม
อินซูลิน
อ๋อ สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
นะฮะ ใช่
ครับ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นสารเราเรียกว่า anti inflammation
อ่า
anti inflammation คือสารต้าน
แปลว่า อักเสบ
อาการอักเสบ
อ่า
ถูกต้องถูก
ค่ะ ลดการอักเสบ
ต้อง
คือ
อย่าง
อืม
หมายว่า
เช่นเวลาคุณเจ็บคอ
ครับ
ค่ะ
ทานเจ้าตัวนี้เข้าไป
อ่า
อาการเจ็บคอนั้นจะหายได้
ครับ
อืม
ผมเน้นหนักที่สุดคือคนสูงอายุ
อืม
ที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
เข่าบวม
ครับ
พวกข้อเข่าอักเสบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูก ต้องเลย
อ๋
ถูกต้องเลยคนที่มีปัญหาเรื่องเข่า
อ
เข่าบวมยิ่งเดินก็ยิ่งอักเสบยิ่งเดินก็ยิ่งอักเสบแล้วเขานั่งเฉยๆไม่เป็นเขาต้องเดิน
ครับ อ่า
นั่นคือปัญหา มันก็เลยอักเสบอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
แล้ว
ไป
จริง
การทาน แอนติไบโอติก ยาปฏิชีวนะไปลดอาการอักเสบคุณทานไม่ได้
ครับ
ทานได้ทุกทานไม่ได้ทุกวัน
ทานได้ทุกวันตลอดชีวิตนี่ทำไม่ได้
ไม่ได้เลย
ค่ะ
อันนั้นมันไม่ดี
กินอาทิตย์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งก็ต้องหยุดแล้วครับยาปฏิชีวนะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวแก้
ครับ
ก็ต้องมีตัว นี้ที่เราเรียก anti inflammation เข้ามาแก้
อื
อืม
ม
คุณทานตัวนี้เข้าไปสักอาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกเลยว่าดีขึ้น
อืม
มันจะดียังไงคะคุณนา
ก็ลดการอักเสบมันก็ไม่บวมไง
อ๋อมันไม่บวม
ไม่บวมก็ไม่เจ็บ
มันก็ไม่ปวดด้วย
ตัวนี้นี่คือ คำว่าตัวนี้ของคุณนาคือหมายความว่า
ใช่
ราก burdock อย่างเดียวฮะ
ใช่ถูกต้อง
เหรอฮะ
ถูก
คือ หนูไปหาราก burdock ที่ไหน
นั่น คือประโยชน์ของราก burdock เมื่อกี้คุณถามผมว่า burdock
อ่าอ่า
เบอร์ดอก
ใช่ไหม
นี่คือ burdock อย่าง
เออเฉพาะ
นี่ไง
เดียว
burdock อย่าง
โอเค
เฉพาะ burdock มีประโยชน์ตรงนี้
เดียว
ตรงนี้เลย
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องเอา burdock เนี่ยกับ wheatgrass มาผสมกัน
ครับ
เพื่อเกิดประโยชน์อื่นๆเข้าไปอีก
จากราก burdock ที่นำมาผสมในผงต้นข้าวสาลีอ่อนนั้นจะมีประโยชน์กับร่างกายอย่างไรบ้าง มาติดตามกันต่อได้ในช่วงหน้าครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nation อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ สุขภาพดีทุกวันกับ dailygreen มันแก้อาการอะไรได้บ้างนะฮะ หลังจากเอา burdock รวมกับ
วิกราส
wheatgrass
Wheatgrass
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง wheatgrass คุณรู้สรรพคุณมาแล้วฟอก
ครับ
ค่ะ
เลือดเอ่ย
อืม
สามารถลดเบาหวานเอ่ย
ลดน้ำ อ่าลดน้ำตาลได
ครับ
สามารถ
้
ดีท็อกซ์ล้างสารพิษในร่างกายเอ่ยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เจ้าตัวนี้ เจ้าตัว burdock นี่ก็เหมือนกันสามารถฟอกเลือดสามารถล้างน้ำลดน้ำตาลมีสาร
อืม ครับ
antioxidant
ครับ
ค่ะ
ลดอาการอักเสบลง
ครับ
เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเราเอาของดีทั้งสองอย่างนี้มาผสมกัน
อืม
ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเป็นทวีคูณ
ครับ
อ๋
อืม
อ
มากกว่านั้น
อืม
wheatgrass เนี่ยนะคุณ
อืม
เขา เอ่อมี property ของ ความร้อน คือทุกอย่างที่บำรุงเนี่ยมันจะร้อน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ร้อนไหน คุณทานได้หนึ่งช็อต
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณสองช็อตต่อวันนะคุณเชื่อไม่เกินสองวันคุณจะเจ็บคอ
อ่า
เพราะมันร้อนเกินไป
ครับ
ค่ะ
overdose
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะเอาเอ่อเอ่อ
burdock
burdock ใส่เข้าไปเนี่ย
ดอก
อืม
มันจะ neutralize ทำให้มันเป็นกลาง
อ๋อให้มัน
ครับ
ทานแล้วไม่ร้อนในเอาสองอย่างผสมกันก็ออกมาเป็น
ค่ะ
product ตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
ทำให้มัน neutralize แล้วก็คนทาน
อืม
เพราะว่า เราบอกว่าตัว wheatgrass นี่ดี
จ้ะ
ค่ะ
แต่ทานมากไม่ได้
อืม ครับ
เวลาทานมากไม่ได้ประโยชน์มันก็เกิดขึ้น
อ๋อ
ในขีดจำกัด
เหมือนกัน
อืม
แต่เมื่อเราเอาสองตัว balance เข้าไปมันก็ neutralize
ครับ
ค่ะ
คุณก็ทานมากขึ้นได้
อื
อ๋อ
ม
ใช่ไหม
ครับ
อย่างคนป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าทานวันละหนึ่งช็อตไม่เกิดประโยชน์ถึง
อ๋อ
ขนาดที่รักษาได้
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
แต่เมื่อเราทานวันละสองช็อต
อ่า
พร้อมกับ ราก burdock
ครับ
อาการของเบาหวานเนี่ยจะลดลงเห็นทันตา
ครับ
คำว่าเห็นทันตาคุณรู้ไหม จาก น้ำตาลร้อยแปดสิบสองร้อยเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ภายในสามสิบวันนะ
อืม
ลดลงมาเหลือร้อยกว่ากว่าร้อยยี่สิบร้อยสิบ
อุ้ยลงมาเยอะมากค่ะ
โดย การกินอาหารเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องจริง
อืม
ครับ
ทดลองได้
ค่ะ
ใครก็ได้
ครับ ที่เราคุยกันนะ นี่เป็นแค่เลเวลหนึ่งนะ นะ
จริงเหรอพี่นัท
ยังมี level up มากกว่านี้อีกนะ
อ่
โอเค
เออ
า
อะไรที่คุณอ่านเล่นเป็นอันต่อไปฮะ
ค่ะ ต่อไป
อันต่อไป อันต่อไปคือตัวนี้แหละ
อืม อ่ะมา
ตอนนี้
นี่
แล้วน้ำสีแดงๆนี่คือ
น่าสนใจอยู่
นี่แหละ
อะไรคะ
น้ำแดงๆนี่แหละ
อืม
อันนี้เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง
อ่า
จุลินทรีย์หรือว่าเป็นแบคทีเรียที่ดี
ใช่
อื
อืม
ม
ทุกอย่างที่มีสีแดงอย่างที่เราเรียนรู้กันมาทราบมาแล้วว่า
ครับ
สีแดงนี้จะเป็นสาร antioxidant ตัวหนึ่ง
อ่า
อ่าใช่
ค่ะใช่
นะฮะ สีม่วงเป็นสาร antioxidant สี
สีเหลือง
สีเหลือ งสี
เขาถึงบอกว่า
ส้มทุก
ให้ทานผลไม้ผลไม้ที่มีสีสดสด
อย่าง
อ่า
ถูก
หลายๆสี
ต้ องทุกชนิดตัวนี้เองเป็นสารสีตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นสาร antioxidant เข้าไปดีต่อสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เขามีคุณค่าทางอาหารยังไงบ้าง
อืม คุณค่ายังไง
เขามีกรดอะมิโน
อืม
อืม
แบคทีเรียก็เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปทุกอย่าง
ครับ
สัตว์ทุกอย่างที่มีโปรตีนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
โปรตีนก็คือกรดอะมิโน
ครับ
ค่ะ
กรดอะมิโนหลายๆตัวผสมกัน เรียกว่าโปรตีน
ครับ
ค่ะ
ในนี้ก็มีโปรตีน
อืมกรดอะมิโนพวกนี้มีประโยชน์ยังไง
โอเค กรดอะมิโนพวกนี้มีประโยชน์อะไร กรดอะมิโนเนี่ยก็ไปสร้างเซลล์ในร่างกายเรา
อ๋อไปซ่อมแซมส่วน
ซ่อมแซม
ที่
ส่วนสึกหรอในร่างกายเราถูก
สึกหร อ อ่า
ต้อง
ค่ะ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง คนทุกคน
อืม
ที่ทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คุณทาน พวกโปรตีน
อืม
ทาน ทานหมูทานไก่ทานปลาทานกุ้งทานอะไรก็มี มี โปรตีนทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ นี่โปรตีนจากแต่ละแหล่งเนี่ยจะให้คุณค่าทางอาหารไม่เหมือนกัน แต่ไม่มีใครทานกรดอะมิโนจากแบคทีเรีย
อ่า
อืมแล้วทำไมคุณอาถึงเอากรด
เออ
กรดอะมิโนจากแบคทีเรียเนี่ยนะ
อะมิโน
ก็
ฮะ แบค
เออมา
อ๋อแบคทีเรียที่คุณอาบอกว่าแบคทีเรียก็มี เป็นสัตว์เหมือนกันเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเหมือนกัน
ใช่ใช่ของมีชีวิตคุณไปส่องกล้องมันก็
มันมีชีวิต
ก็ก็มันมีชีวิตนั่นแหละ
อ่าอ่า
พูดไปแล้วก็บอกว่า จะจริงหรือเปล่าทานแล้วสวย
อ่า
อุ้ย
ทานแล้วสวย
คุณอาคะทานแบคทีเรียเนี่ยนะคะ
ทานแล้วสวย ใช่ พูดแล้วไม่โกหกนะคุณนาจะบอกให้
อ่า
ทำไม
ครับคนไม่มีลูกนะ ทานไอ้นี่ของผมทานแล้วมีลูกหลายคู่แล้ว
เดี๋ยว แล้วนะคะคนที่มีบุตรยากอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ค่ะ
นั่นแหละเรื่องจริง
หรือว่าเรื่องเอ่อสมรรถภาพอย่างนี้ก็
สมรรถภาพ yes for sure
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยค่ะ
ครับ
yes
อืม
มันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเรื่องสมรรถภาพ
ก็เมื่อกี้บอก ความสวยไง
ความสวย
อย่างเดียวเหรอคะ
no
คุณอานี่ต้องไม่ได้อย่างเดียวแน่ๆหนูว่า
no
อืม
ตอนแรกเราก็ผู้ชายทานไง
ครับ
ผู้ชายทานไปแล้วเนี่ยก็รู้ เพียงแค่ว่ามีสมรรถภาพ กินแล้วก็กลางคืนเวลาทานเหล้าตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะไม่ hangover
ครับ
นั่นคือผู้ชายกินไปสักพักหนึ่ง
อืม
เอ๊ะมันดีนี่แต่ไม่มีผู้หญิงกินทำไง เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
แม่เราแม่เรา
แม่ละอ่า
แม่เราอายุแปดสิบกว่าแล้วเวลาแกเข้าห้องน้ำเนี่ยแกเดินต้วมเตี้ยมกว่าจะเข้าห้องน้ำ
ค่ะ อ๋อเป็นไต
เออ
ไตไม่ค่อยด
ไตอ่อนแอ
ี
ครับ
ก็จะปัสสาวะ
ใช่
ปัสสาวะ
บ่อย
ใช
บ่อย
่
ค่ะ
ดีก็เอาไปให้คุณแม่ทาน
อืม
อืม
ภายในหนึ่งอาทิตย์จากเดินเข้าห้องน้ำฉี่เนี่ย ก็ ฉี่
ไม่มี
ไม่หยุดไปเลย
นอนหลับสบายนอนหลับสนิททั้งคืน
That's it
อ่า
แล้วก็มาเรื่องผู้หญิงอีก
ค่ะ ค่ะ
ครับมาแม่เราทานดี เราเอาผู้หญิงทานดีนี่ใช่ไหมก็ให้
อืม
พวกผู้หญิงทาน
อืม
ปรากฏว่าเขารายงานมาให้ผม เราเป็นผู้ชายเราไม่รู้ ผู้หญิงก็มีปัญหาเรื่องเมน ปวดท้องเมน
ประจำเดือน
อืม ครับ
เออ
ค่ะ
นะ แล้วเขาก็มีตกขาวเราก็ไม่รู้
อ่า
ค่ะ
แต่ว่านี่เขาเอาไปกินแล้วเขาก็ รายงานมาเลยภายในเจ็ดวันสิบห้าวันนี้เขารายงานมาเลยแต่ละคน
อืม เพราะไม่เห็นชัด
ก็รายงานมาเลย
ปวดท้องประจำเดือนไม่ ปวด
ใช
อ่า
่
ตกขาวที่เป็นเรื่องปกติของผู้หญิง
หายไปเลย
ก็ไม่
ไปเลย
หายเลย
ก
ไม่มี
อน คนที่เป็นฝ้าผู้หญิงเนี่ยเวลาเป็นฝ้า
ฟ้าแดดกะอะไรอย่างเงี้ย
ฝ้าแดดฝ้าอะไรเนี่ยนะคุณ
ค่ะ
คนพวกนี้มีปัญหาเรื่อง เลือด
อืม
พอล้างออกแล้วหลังจากเขามีมีมีประจำเดือน
ครับ
ผ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย เขาก็ อาการ ที่หน้าเขาเนี่ยฝ้าเขาเนี่ยค่อยๆจางจางจางหายไปภายในสองเดือนเนี่ยจะเห็นเลยว่า ฝ้านี่ ไปเลย
ไม่ต้องใช้ครีมทาฟงทาฝ้าอะไรเลย
สองเดือน ไม่เกี่ยวเลย
อื
อืม
ม
นี่รักษาจากภายใน
เอาโอเค
วิธีการคือรักษา
อืม
ค่ะ
ภายใน
สรุปผมสรุปให้ ทานแล้วสวยสุขภาพดี
ใช่
ประมาณนั้น
มัน มหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
Yes
อ่า
นี่คือเหตุผลในการที่ผมเมื่อกี้นี้เอาเราคุยกันเรื่อง
อืม
burdock กับ wheatgrass
กับ วีทกราส
นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เอาตัวที่สามนี่แหละ
ค่ะ
อ่า
ผสมเข้าไป เป็น product ตัวที่สองเกิดขึ้นละตัวนี้ ทานแล้วสวย
อืม
บอกนี่เรื่องจริงทุกคนไปทานบอกได้เลยว่าภายในสองอาทิตย์แล้
อืม
ครับ
วจะเห็นความแตกต่าง มีแต่คนทัก
อื
แล้วนี่เรื่องจริง
ม
คุณอาทานไหมฮะ